ฝนตกหลายมื้อละก็ยังทนทานอยู่แสดงว่า แบบว่าเอ็ดอย่างดีเลย ก็คือ หวาน ต้นนี้น่ะแซ่บบอกเลยว่าตัวนี้น่ะแซ่บ ถ้าถ่ายรูปก็คือถ่ายได้จากมุมนี้นะคะบอกว่าสามารถถ่ายจากข้างนู้นแบบว่า เห็นข้างนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนทำให้อันนี้เพื่อนทำให้เป็นของขวัญนะคะแล้วเพื่อนก็ขอบคุณมากๆนะคะ ชอบมากเลยไหมแบบงามแห้งนะคะ ทุกคนมันเหลืองแบบว่าสวยมาก สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่2สีนุ่น Channel นะคะสบายดีพี่น้องสุขุสุคน IFC ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะ น้องซินอยู่ที่โคกหนองนาของเราเหมือนเดิมนะคะ มาดูนี่เลยนะคะ อัปเดตใหม่นะคะ ล่าสุดเลยก็คือที่นี่โคกหนองนาโคกหนองนาสีนุ่นนี่ได้ ติดแบบว่าแน่นหนาถาวรนะคะ ทุกคนนะคะ เพราะว่าก็หน้านี้มันถือพายุเนาะแล้วมันก็ตกนะคะ ก็เลยตอนนี้เอ็ดใหม่แล้วแต่ว่าเมื่อคืนก็ฝนตกหลายมื้อละก็ยังทนทานอยู่แสดงว่า แบบว่าเอ็ดอย่างดีเลย ก็คือ น่าจะขันน็อตอีอย่างดีเลยค่ะทุกคนแล้วก็ติดไว้ที่นี่โคกนาสีนุ่นนะคะโดนไปกับไม้ไผ่นี้เขาก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมศาสตร์ไปเลยนะคะ แล้วก็จะมี ต้น ลิ้นมังกรนะคะ ที่ตรงนี้เขาก็จะปลูกไว้แบบนี้เลยเดี๋ยวอาจจะมีต้นหยางมาเพิ่มก็เดี๋ยวให้ FC ค่ะติดตามเนาะคลิปนี้ก็คือจะให้ FC นะคะมาอัปเดตว่าโคกหนองนาเฮาตอนนี้นี่เป็นจังเลยแน่นะคะ แล้วมีอีหยังเพิ่มแน่แล้วมาเมืองคักๆซัดๆกันนะคะ ทุกคนก็มาเบิ่งใกล้ๆตรงนี้เลยนี่ใกล้ๆเฮาตรงนี้นะคะ ทุกคนใกล้ๆ เฮือหน้านี่ก็คือ เฮามี ก็มีดอกทานตะวันนะคะ มาเพิ่มทุกคนนี่กำลังหมุนแบบว่า รับลมเลยนะคะ ตอนนี้เจอดอกทานตะวันแล้วก็ดอกสีม่วงๆนะคะ ส่วนน้องปานี่โมเฮานี่จะมีคือเก่านะคะ ยังอยู่ได้ถึงแม้ว่าฝนลมจะมายามเลยก็ตาม นี่ ก็ข้างหลังไปก็จะเห็นวิว ทุ่งนานะคะอุ้ยเห็นกระปูทุกคนนะคะ มาดูกระปูนะคะ เดี๋ยวให้ตากล้องซูมให้เบิ่งมาดูน้องปู แต่ว่า ถ้าปูในนาเขามันสิกินเขาบ่รู้นะคะเดี๋ยวต้องถาม กระสาดเบิ่งนะคะ อ๋อตอนนี้มากินแม่นวะ ปูนะคะ เยอะเลยเดี๋ยวจะมีสคริปต์เดี๋ยวมาเก็บกับปูไปให้ FC ได้เบิ่งอยู่เด้ไปคั่วกินนะคะแล้วก็หรือว่าเป็ดข้าวผัดปูนั่นเองนะคะ นะคะย่างมาตรงนี้ก็จะเป็นต้นมักตะโกของเฮาก็ใหญ่อะได้นี่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆละค่ะนี่ ซิมก่อนจิรุยน่าจะเหี่ยวบ่หอดดอกตัวนี้ หวาน ต้นนี้น่ะแซ่บบอกเลยว่าต้นนี้น่ะแซ่บ เก็บกินเลยโดยที่บ่ล้างนะคะ ทุกคน ต้นนี้น่ะแซ่บมาก FC ถ้าผู้ใด ได้มาโคกหนองนาน้องสีนุ่นนี่แนะนำเลยนะคะมักตะกบต้นนี้นี่รู้สึกว่าจะแสบกว่าหมู่นะคะคือว่า <laughs> แต่ต้นตรงนั้นก็แสบไปทุกคนต้นตรงพูดนะ เบื้องน้ำตอนนี้ของเฮานะคะ น้ำตอนนี้นี่คือ หลาย นี่ แต่กับบอกล้าลงไปนะคะแต่ว่ามันก็จะมีคันอยู่ที่เฮาเคยเก็บหอยตั้งแต่สมัยนู้นเนาะมันมีเป็นคันอีกอยู่แต่กับบอกล้าลงไปนะคะ ตอนนี้เพราะว่า มันบ่เห็นอย่างเนาะเฮาลงไปตอนนี้กับไม่ควรจะลงไปนะคะกับ น้ำสีมันขุ่นโพดนะคะบ่เห็นป่าแล้วก็บ่เห็นโกะเลย
เห็นกบไหม
อ๋อ เห็นแต่กบเอ้ยนี่ไงสองตัว มาครั้งที่แล้วเห็นงูครั้งนี้เห็นน้องกบ
ซูมเห็น
อีกแล้วนะคะ FC เห็นมั้พี่จ๋ายบอกว่าถ้ามันเอ็ดแบบนี้แสดงว่ามันขึ้นมาหายใจมาสันนะคะ ของโถมแล้วก็ตรงพุ้น ไปค่ะไปเบิ่งกัน คุณพ่อของเรานะคะ ก็อยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
อีพอเอ็ดหยังอีพอมึงนี่
ก็ จัดตกแต่งประดับมันตกมันล่น ปรับใหม่ฝนมาแห้งขนาดเมื่อคืน
มันพายุเนาะเมื่อคืน
ลม
ลายมื้อเลยแหละที่ว่าฝน
หลายมือแล้ว ฝน
มาแห้งนะคะตรงนี้ก็อาจจะได้ทาสีใหม่อยู่เนาะพอโดนไปแต่ว่าให้มันมืดฝนกันเนาะ
ก็เลย ทาสีใหม่ ทาสีไม้บัดนี้ก็ ลงสีใหม่
แต่ว่าถ้าให้มันมืดฝนก่อนจากเอสเพราะว่าเอสตอนนี้บ่ได้เลยฝนตกเมื่อแรงก็อาจจะตกอีกนะคะเบื้องต้น
แน่น กำลังมาเบิ่ง ตกแต่งเพราะว่ามันเริ่มสิเมื่อฝนแล้วนะ เราต้องจัดสถานที่เตรียมไว้แล้ว
นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะไกล
นู่น นู่นไปดูนู่นนะ
ดอกคุณนายตื่นสายเฮาทุกคนสวยมาก
ซูมไปหน่อยเวีย
แมงอะไรนี่ มาจากไหน
มด เอ้ย แมงไอ้
โอ้
แมงม้าบ่เฮ้ยมันจะเป็นแมงม้า
นะคะไป
ตัวเล็กๆเลยนะมันมีขาหน้า
ไปแล้วดีดไป อันนี้คือดอกคุณนายตื่นสายเฮา 2 4 6 8 10 อุ้ยน่ารักมากเลย
นั่ง
สีสวยมาก สีแบบชมพูบานเย็นชมพูอ่อนนะคะ สุดยอดเลยแต่ว่ามันก็บ่มีสีอื่นสงสัยเฮาเอาแต่สีชมพูมาปลูก
เออสีนี่มาเด้
นี่ค่ะที่อยากนำเสนอ FC ให้เห็นชัดๆนะคะ ก็คือ สิ่งสาของเฮานะคะ FC ก็จะงงว่า เอ้า คือเอ็ดไก่หนำแท้บ่ยานตกบ่เวลาเล่นนะ แต่ว่ามันก็ ถ้าถ่ายรูปก็คือถ่ายได้จากมุมนี้นะคะบอกมันสามารถถ่ายจากข้างนู้นแบบว่า
ลมตะลอง
เห็นข้างนี้ได้เลยนะ ตอนแรกน้องนุ่นก็คือที่ว่าสิเอาซิงฟ้านี่ไปไว้ตรงเลยดี มันจังจะเหมาะสมในการถ่ายรูปว่าจะไว้มุมขั้นหน้าบอหรือมุมนี้บอแต่ว่า เอาไปเอามามุมตรงนี้มันหมค่ะ FC แล้วก็มันได้แบบเบิ่งบรรยากาศเบิ่งน้ำเบิ่งอย่างนังสีนะแต่ว่าเด็กเล็กก็ไม่ควรมาเนาะเขาอาจจะ
ลงตัว
เอาอย่างมากันไว้อยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเด็กน้อยมากนี่ก็ต้องระวังเพราะว่ามันอันตรายมันใกล้น้ำเกินไปนะคะ แต่อันนี้ก็ บอกค่อยมีใครมานั่งนะคะ มีแต่อีพอมานั่ง <laughs> แล้วก็น้องนุ่นมาน้องนุ่นก็จะนั่งแล้วเดี๋ยว ต้องหามุม ถ่ายรูปอยู่วะจะต้องถ่ายมุมใดมันถึงจะงามในอันนี้มันจะมีสองอันนะคะบางคนเขาก็จะเอิ้นว่า โอนตุ้มซ่า แต่อันนี้ก็เอิ้นว่าสิงสาก็ได้คือกันนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ทำน้าแน่นนะคะน้าสาวฉันเอ็ดไว้ นะ โยกเบาๆ <laughs> ทำน้าแน่นนะ โยกเบาๆเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามันฝนตกแห้งนะคะ อาจจะให้ดินสุดได้เนาะ ก็คือมันใกล้น้ำขนาดไหน FC เบิ้ง ขนาดนี้นะคะใกล้มาก ตรงนี้ก็หอน้ำแล้วนะคะ อย่างใกล้เลย ตอนแรกอะคิดว่าไปตั้งไว้ตรงหุ่นดีบอแต่ว่ามันแดดนะคะ มันบอกค่อยโหมเนาะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ FC อันนี้ก็นั่งยังนั่งได้คือเก่านะคะนั่งแบบว่า นอนกินลมชมวิวบรรยากาศได้คือเก่านะคะ แต่ตอนนี้มันแดด เดี๋ยว จะ FC ไปเบิ่งป้ายใหม่นะคะ ที่โคกหนองนาสีนุ่นน้องเธอยังนำเสนอเลย เดี๋ยวจะไปเบิ่งกันค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ให้ FC เบิ่งบรรยากาศตรงนี้ไปก่อนนะคะ หมุนถ่าย ก็ไปติดคลิปอยู่ตรง ป้ายนี้ ปูหนึ่งตัว บรรยากาศนะคะทุกคนดู โอ้หลมอย
ดูมันดิ
เอามัน เอามันลงน้ำถ้าเวียไม่กินนะแต่เอามันออกก่อนนะ
สีม่วงนะ
เอาที่หนีบมันหนีบออกก่อน
เอาออกก็ตาย
หมายถึงเอาหินออกที่มันหนีบอยู่ หมายถึงไม่ใช่ว่าที่โอ้ย ก็ปล่อยให้มันลง
อยากให้มันไปกินปกติจะจับกิน
ถ้าเวียตัวเดียวเองก็ปล่อยมันก็ได้ ถ้าเวียไม่กินวะ ไปแล้ว
อันนี้คือนาซาปิดบ่ให้น้ำมันไหลออกไปหน้าบ่
หูกระปู หูกระปูมันเจาะสอดออกไปเลย
อ๋อเห็นกระปูอยู่หันโตหนึ่ง
นี่ตัวนึงคือนี้นี่กระปูใหญ่นี่มันเจาะนี่
เราจะให้มันปูไปตรงนู้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่เราพอแล้ว เราพอน้ำแล้วเราก็ได้ปิดไว้
ตอนนี้ข้าวของเราก็คือ ถ้าอีกเดือนใดนะสัตว์จังสิได้อันนั้น
โอ้ถ้ารู้นี่เวีย ฮะ
ข้าวนี่ ตอนต่อไปนี้ทำอะไรข้าว
เดี๋ยว ต่อไปนี้เขาก็ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ประมาณนี้ละเดี๋ยวน้ำมันอันนี้แหละน่าจะใส่ปุ๋ย เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวน้ำมันท่วมอยู่เห็นเนาะ
ต้องรออีก 2-3 วันเพิ่นบ่นี้
รออีก2-3 วันให้น้ำมันนั่นก่อน
ตอนนี้คืออุดหูไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันไหลออกตรงนี้ นี่ค่ะทุกคน
ได้ละ ได้แล้ว
ค่ะทุกคนก็นี่ไงป้ายนะคะ ที่น้องสูนจะนำเสนอเลยนะคะ ก็คือโคกหนองนาสีนุ่น Channel นะคะ ป้ายนี้นะคะ ถ้าเกิดผู้ใดอยากได้ป้ายแบบนี้นี่สามารถสั่งได้นะคะที่เฟซบุ๊กนะคะ ของญาติน้องสีนุ่นเองนะคะ ของพี่บุ๋มเนาะแก้มบุ๋มนาเต่าชาโคนะคะ เดี๋ยวขึ้นรูปขึ้นเฟซให้ดูนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ เพราะว่าเพิ่นเอ็ดหลายแนวนะคะนุ่นเคยไปถ่ายทำธุรกิจมืดนะคะ ก็คือทำถ่านนะคะ ก็ที่บ้านนาเต่านะคะ อันนี้เพิ่นเอ็ดไม้พร้อมนะคะ ตอนนี้เอ็ดไม้เอ็ดตังเอ็ดอย่างเดียวนุ่นจะมีคลิปรีวิวเต็มๆเลยว่า มีอย่างแน่นะคะ ที่นุ่นนั่นเอามาจากอันร้านเพิ่นนะคะ เพิ่นทำให้ อันนี้เพิ่นทำให้เป็นของขวัญนะคะน้องนุ่นก็ขอบคุณมากๆนะคะ ชอบมากเลยไหมแบบงามแห้งนะคะ ทุกคนมันเหลืองแบบว่าสวยมากนะคะ ก็เดี๋ยวให้ FC นะคะเราติดตามเรื่อยๆว่ามันมีอย่างแน่ แล้วก็ป้ายอันนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดทำขายก็ถ้าเกิด FC สนใจนะคะ ก็สามารถทักถามพี่เขาได้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝาก FC ค่ะ ถ้าเกิดผู้ใดมากนะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด Subscribe พร้อมนะคะ กดกระดิ่งกิ้งๆไว้จงไม่ได้พลาดคลิปหน้านะคะ ก็รอติดตามว่าคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตอะไรให้ดูนะคะ แต่ว่าจะมีแน่ๆคืออัปเดตพวกไม้ของโต๊ะไม้ต่างๆนะคะ เดี๋ยวให้เราติดตามได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ไม่ไข้นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคนอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย อีกแล้ว